สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้โมอยู่ที่ผาระแงงเด้อค่ะ ผาระแงงอยู่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสถานที่ที่ก็รู้สึกว่าโด่งดังมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ามื้อเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้มา เพิ่งรู้ว่าผาระแงงอะมาจากต้นระแงง เดี๋ยวโมจะพาไปเบิ่งต้นระแงง แล้วมื้อนี้เราจะมาปิกนิกกันค่ะ โมซื้อเนื้อวัวมากับเนื้อหมู เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดกับข้าวกินกันบรรยากาศดีๆค่ะ มาค่ะ โมซื้อเนื้อวัวมาครึ่งโล เดี๋ยวโมจะมาเฮ็ดก้อยกับต้มแซ่บเนื้อ เราจะมาเฮ็ดก้อยก่อน เฮ็ดประมาณลองมืออันหนึ่งก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมาต้มแซ่บนำ จั่งใดเข้ากัน คือเราจะหั่นแบบบางๆเด้อค่ะ เราจะเฮ็ดก้อยบางพอบ่ไอ้ต้น
ได้อยู่
คือผาระแงงอะวัยรุ่นหลายมาก ซึ่งมื้อนี้มันเป็นวันเสาร์นำแหละ มันก็เลยคนหลาย หั่นเนื้อเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ถ้าภาษาง่ายๆก็คือขี้งัวเด้อค่ะ
เอาน้ำใส่ลองเอาน้ำใส่ก่อน แล้วก็เอาไปตั้ง
โอเค เดี๋ยวเมนูแรกของโมก็คือก้อยขั่วเด้อค่ะ จะก้อยก่อนแล้วก็ชิมรสชาติก่อนแล้วก็เอาไปคั่วสุก มื้อนี้เราจะบ่กินดิบแล้วกัน เพราะว่าเนื้อมันอาจจะบ่ค่อยเหมาะกับการกินดิบเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคนก้อยกันค่ะ นี่ โอเค ใส่พริกเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าอยากให้แซ่บอีหลีอะ แนะนำว่าให้ตำบักพริกเอง ตำข้าวคั่วเองเนี่ยแซ่บแน่นอน โอ้ยหอมหอมข้าวคั่วพ่อใหญ่นี่หอมอยู่ แล้วก็ใส่น้ำปลา กะเอาก่อนเนาะ ใส่เพี้ย เพี้ยที่เราต้มเมื่อกี้ ขมนิดนึงพอดีเนาะ
ผมเบาเดียว
มันก็ยังลืมใส่อย่างสักอย่างอ่ะ
ผงชูรส
อ๋อ
ไม่มี
ลืม
ทำไงถึงจะมีนะ <laughs> เอา
ทำไมถึงจะมีนะ
<laughs> ติดต่อมาได้นะฮะ
เบอร์อะไรนะ โอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซอยหอมแดงใส่สัก2หัว คือแบบคิดฮอดบรรยากาศการเดินทางเราแบบปิกนิกแบบนี้มากเลยอะทุกมื้อนี้แทบจะบ่ค่อยได้ไปเลย โอเคค่ะเดี๋ยวโมจะมาคนเนื้อแล้ว ไฟอ่อนๆเดี๋ยวค่อยซิมตอนสุกอีกเทื่อนึงแล้วก็ปรุงเพิ่มนะคะเมนูก้อยนี่เป็นเมนูที่คนอีสานกินหลายเนาะเป็นเมนู signature ไอ้ต้นแบบว่ามาอีสานต้องกินก้อย
ทุกวันนี้มันไปทั่วภูมิภาค
แต่ว่าทุกมื้อเนี่ยคนภาคกลาง
มีที่ไหนก็มี
ก็กินเนาะ
ใช่
มาเดี๋ยวเราใส่ผักเลยนะคะ โอ้โหไอ้ต้นได้อยู่ปะได้อยู่นะ
ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ได้อยู่โอ้โหหน้าตาดีนะเนี่ยหน้าตาดีเหมือนคนทำเลยนะครับ
ครับ
ทุกคน ก้อยคั่ว by เชฟโมนะฮะ แซ่บ เดี๋ยวเราจะย่างเนื้อต่อนะคะเนื้อส่วนที่มันติดมันของเนื้อวัวใส่น้ำมันหมู เดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังนะว่าเรามีเมนูอะไรบ้างนะคะตอนนี้ที่เราจะทำนะคือโม่ซื้อเนื้อมาเนื้อวัวแล้วก็มีสามชั้นครึ่งโลซึ่งเนื้อวัวโม่จะเฮ็ดเป็นก้อยคั่วเฮ็ดไปแล้วแล้วก็ จะย่างส่วนที่เป็นเอ็นติดมันเนื้อวัวนะแล้วก็จะลวกจิ้มกับแจ่วขมหมูจะย่างเป็นสามชั้นย่างกินกับกิมจิ4เมนูทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะย่างสามชั้นก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเขาอยากได้น้ำมัน โอเคเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดแจ่วขมกินกับลวกจิ้มนะคะทุกคน ใส่พริก เฮ็ดปริมาณที่หลายหน่อยนึงใส่บักพริก แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะ แล้วก็จะใส่เพียลงไป ใส่น้ำปลา ตะเกียบโมเฮ็ดแจ่วขมมากแล้วหั่นเนื้อว่าจะลวกจิ้มแม่นบ่แต่ว่าก็อดบ่ได้เพราะว่าเนื้อมันงามแบบเนื้อมันนุ่มมันงามเราก็เลยจะมาจุจักคำสองคำเด้อค่ะเนี่ยเนื้อ สวยลงไปมา เอาเดี๋ยวให้น้องๆ เฮ็ด จั่งใดก่อนจั่งใดก่อน
ไม่ได้ลวกแล้ว
อ่ะ
<laughs>
ตอนแรกบอกว่าจะบ่กินดิบจะเฮ็ดก้อยจะเฮ็ดคั่วพอมาหั่นเนื้อแล้วมาเฮ็ดแจ่วอะ
โอ้ยบ่ได้
คือมันเป็นของคู่กันอะพอมีแจ่วขมๆกับเนื้อสดๆมันต้องแบบจักหน่อยอะจักหน่อย
ก็บ่ต้องอีหยังมากมายพี่น้องก็บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับ
คุยพร้อมคุยพร้อมคุย แต่ว่า
ข้าวเหนียวเนาะแจ่ว
มันมีข้าวเหนียวยังวะ อันนี้ยังว่า พอตกค่ำมาอากาศก็จะเริ่มเย็นมากๆเลย ซึ่งโชคดีที่โมเอาเสื้อแขนยาวมา แต่ว่าก็มีการวางแผนแล้วแหละว่า เพราะว่าเราขึ้นมาเทิงภูมันก็น่าจะอากาศเย็นก็เลยเตรียมเสื้อมา แล้วก็พอค่ำลงแสงไฟอยู่นี่บ่มีเลยค่ะ แต่ว่าเราอะมีไฟ แล้วก็ถ้ามองทางหลังโมอะจะเห็นว่าไฟที่ในตัวอำเภออะเริ่ม ขึ้นหลายแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าก็เปิดไฟ ก็จะเห็นเป็นวิวอีกวิวหนึ่งที่เป็นวิวเมือง ซึ่งต่างจากตอนยามมื้อวันที่มันเป็นวิว ต้นข้าวสีเหลืองๆก็งามคนละแบบ แต่ว่ามักแบบอากาศแบบนี้มากเลยเป็นอากาศที่ดีมากๆอะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศที่ ดีดีเย็นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกับข้าวเราอีกนิดนึงก็จะพร้อมแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หมูปิ้งซื้อมานี่คือไม้ละ3 บาทนะทุกคน แล้วก็หมูย่าง by เชฟต้นนะคะ หมูย่างเกาหลี by เชฟพี่ต้นนะคะ มีหอมย่างด้วยแล้วก็มีกิมจิ แล้วก็มาที่เมนูสุดท้ายนะคะลวกล้วนๆลวกเนื้อไปจิ้มกับแจ่วโมก็จะใส่เป็นใบมะกรูดกับตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำที่อูขี้เพี้ย จะได้มีความแบบว่าขมอำลำแล้วก็จะร่วนๆบ่ใส่น้ำหลาย ถ้าร่วนๆแล้วเนื้อเขาจะนุ่ม เมนูสุดท้ายแล้วนะคะ จะได้กินแล้ว นี่หอมอ่ะ ถ้าเราบ่ใส่สมุนไพรมันก็จะคาวๆเนื้อนิดนึง มีกลิ่นของเนื้อ พอเราใส่แล้วมันก็จะหอมบ่มีกลิ่น เริ่มได้แล้ว เริ่มแบบ อ๋อ มีเดียม เมื่อกี้เขากินจุแบบ ที่แรกว่าจะกินคำเดียว จุไปจุมาเบิดประมาณ5คำแซ่บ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 คันมีหมู่กินแฮ่งแซ่บได้ยังอีกนิดนึงเนาะเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ ทั้งหาเมนูของโมก็เฮ็ดซอยๆกันเพราะมากันหลายคนเนาะเพราะว่าโมขึ้นมาก็ประมาณ4โมงกว่าแหละ5โมง6โมงตอนนี้6โมงพอดีแล้วก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราจะกินข้าวแล้วก็จะลงไปเพราะว่าเราบ่ได้ค้างคืนกินแล้วก็เก็บทำความสะอาดเด้อค่ะผู้ใดที่ขึ้นมาเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาบอกว่าให้เก็บทำความสะอาดก่อนหน้าเนี้ยน่าจะมีแบบคนที่มากินแล้วบ่เก็บเนาะก็ช่วยๆกันเป็นของสาธารณะของส่วนรวมก็กินแล้วก็เก็บจะได้แบบมีให้ใช้ต่อๆไป <coughs> เดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวจะลาไปแล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเดี๋ยวไปแคมปิงมาให้เบิ่งอีกหลายๆหม้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายกินข้าวก่อน